สวัสดีครับ วันนี้มาสเตอร์จะพาเพื่อนๆมาติดตั้งตัว VS Code แล้วก็ทำการติดตั้ง Extension ครับ ที่ใช้ในการเขียนโค้ด Flutter สิ่งแรกครับ ให้คุณการ search หาคำว่า VS Code คลิกเลยครับ เป็นของ Microsoft ครับ เสร็จแล้วก็ทำการติดตั้งครับ วันนี้เป็น Windows ครับ ก็ทำการดาวน์โหลดของ Windows มา กดดาวน์โหลดครับ ตรง Windows ครับก็จะมีมาสเตอร์เลือกตัว User Installer ของx86 ครับ เป็นตัวที่เป็น64บิตครับ คลิกลงมาเลยครับ เรียบร้อยครับ ต่อไปครับ ทีนี้ก็ที่ตัวที่เราทำการดาวน์โหลดมา ครับ ไปที่ตรงโฟลเดอร์ที่มันมีดาวน์โหลดมาครับ เหมือนเดิมครับทำการดับเบิลคลิกแล้วก็ next ธรรมชาติครับ next next ไปเลยครับ จนเสร็จนะครับ Accept license ครับ ไปครับ ไปครับ next มาเลยครับพอ next เสร็จปุ๊บทีนี้เหมือนเดิมครับมาต้องขออนุญาตสร้าง create ตัว desktop icon หน่อยครับ ให้มันเปิดได้จากหน้า desktop เลย ติดตั้งจนเสร็จครับ เสร็จแล้วเราจะได้ VS Code มาแบบนี้นะครับไม่ได้ใช้ตัวนี้แทน Android Studio นะครับ เพราะว่ามันว่ามันเบาแล้วสวยดีนะครับ ไม่หนักเท่ากับ Android Studio ครับเราก็เปิดทีไรนี่แรมหายเลย ต่อไปครับมาดูการติดตั้ง Extension ฉันเลือกธีมครับ ฉันขอเป็นธีม Dark นะครับ ฉันทำการเลือก Extension ครับ แล้วเราต้องมี Extension ครับในการเขียนโค้ด Flutter ทางแรก search หาคำว่า Flutter ครับใน Extension คุณจะเจอ Flutter ครับ ซึ่งตัวนี้จะมี Extension ของ Flutter แล้วก็ภาษา Dart ด้วย ติดตั้งเรียบร้อย พอติดตั้งเสร็จครับ ทีนี้ต้องการตัวAuto Complete ครับ มองหาคำว่า Awesome Flutter ครับ ตัวนี้ทำพวก Auto Complete ครับนะครับ ติดตั้งเรียบร้อย ตัวต่อไปครับมาสเตอร์จะเขียนโค้ดแบบ MVC ครับ Model View Controller นั่นหมายความว่าคุณต้องมีสิ่งที่ใช้ในการช่วยในการสร้างโมเดล พวก Getter and Setter มาสเตอร์เลือกยี่ห้อ Headset Good ครับ มอง search หาคำว่า Dart Data Class ยี่ห้อ Headset Good ครับ Headset Good ตัวนี้นะครับกด install ให้เรียบร้อยครับ สุดท้ายครับไม่ต้องการความสวยครับ ต้องการไอคอนสวยๆด้วยครับมาสเตอร์ต้องการไอคอนสวยให้คุณทำการ search หานะครับ VS Code Icon ครับ แบบนี้ VS Code Icon ครับ นี่คือตัว Extension เบื้องต้นที่คุณถ้าคุณจะเขียน Flutter คุณจะต้องมีเขาครับ มี Flutter มี Awesome มี Dart Data Class นะครับ ส่วน VS Code Icon จะมีก็ได้ไม่มีก็ได้เพียงแค่ทำให้ไอคอนสวยๆ คุณก็ต้องการยืนยันการใช้งานมันครับแบบนี้นะครับ โอเคครับ น่าจะได้ครับ